ครับก็สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ FC ครับ นี่คือเหรียญ ชุดกาญจนาภิเษกนะครับ ที่เห็นหลักๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็มี 10 บาทนะครับ 2 บาท 5 บาทนะครับ แล้วก็บล็อกนะครับที่เป็นสลึงเนาะนะครับบล็อกนะครับอีกชนิดนึงก็คือบล็อก 1 บาทนะครับผมอ่ะนะครับ แต่ก็ไม่รู้หายไปไหนอ่ะขอเอาตัวอย่างมานะครับ ให้ดูกันประมาณนี้นะครับว่าถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ FC อ่ะแบบนี้เลยนะครับ นักสะสมเขาเล่นหานะครับ กันแบบไหนยังไงนะครับ ก็สำหรับ FC นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังหรือ FC ใหม่นั่นแหละก็ค่อยๆนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ เพราะว่าเหรียญนะครับมีหลายแบบนะครับ ทั้งเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญวาระนะครับ เหรียญ error นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับว่า error แบบนี้นะครับเล่นกันนะแบบนี้ก็นะครับไม่เล่นกันอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยๆศึกษานะครับ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูไปนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะเก่งเอง สำหรับนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ยังไม่ได้กดนะครับ ติดตามก็ฝากนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนะครับรับฟังข่าวสารเวลาที่ผมลงคลิปด้วยนะครับ เวลาคลิปผมลงนะครับ คลิปก็จะไปแจ้งเตือนบนโทรศัพท์นะครับ เวลาเราจะชมคลิปนะครับ ก็จะเกิดความง่ายนั่นเองนะครับคือง่ายๆคือจะรู้เวลานะครับ เวลาที่ผมลงคลิปนะครับ ถ้าไม่กดกระดิ่งนะครับ ก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าคลิปผมนะครับลงแล้วนะครับ เวลาไหนประมาณไหนอะไรประมาณนี้ครับ ก็นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ FC ครับนี่คือเหรียญกาญจนานะครับ เหรียญกาญจนานะครับ จัดว่าเป็นเหรียญวาระนะครับ หรือเหรียญที่ระลึก1ใน 61นะครับ วาระที่นะครับนักสะสมเขา นะครับนิยมเก็บกันนะครับ ถ้าเก็บเป็นวาระก็คือให้เก็บทั้งหมดเลยนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ก็จะเนี่ยครับมีทั้งหมด 61 แบบนะครับ 61 วาระนะครับผม วาระกาญจนานะครับก็เป็นหนึ่งนะครับในวาระที่นักสะสมเล่นหากันนะครับเหรียญนี้นะครับถ้า เราดูดีๆนะครับ เมื่อจับใส่มือนะครับเหรียญวาระเนี่ยนะครับ เมื่อจับใส่มือแล้วก็หมุนหน้ากับหลังจะหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ วงการเรียกพระเศียรตรงนะครับ หรือเรียกง่ายว่าหัวตรงนะครับหัวจะตรงแบบนี้นะครับนะครับ หัวจะตรงแบบนี้นะครับ นี่คือนะครับความปกตินะครับของเหรียญนะครับ ไม่ได้แปลกนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็ในโอกาสต่างๆนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้กาญจนานี่สร้างขึ้นมาเนื่องในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนั่นเองครับนี่ในวันที่ 9 มิถุนา 2539 เหรียญนี้สร้างมานะครับไม่ใช่น้อยๆเกือบ200 ล้านเหรียญเฉพาะบล็อกไทยเนี่ยก็ปาเข้าไปแล้วนะครับ60 ล้านเหรียญนะครับประมาณ58เศษนะครับ58 ล้านเหรียญเศษ ส่วนบล็อกนอกหรือนะครับบล็อกอิตาลีนะครับก็อยู่ราวๆ120 ล้านเหรียญนะครับ อ่ะรูปแบบอื่นก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเนี่ยนี่ครับเหรียญวาระพวกนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเราจับใส่มือแล้วก็หมุน จะเป็นแบบนี้เรียกว่าที่พระเศียรตรงครับ อ่ะพระเศียรตรงหมดนะครับนี่แหละครับคือเอาให้ดูนะครับตัวอย่างหรือรูปแบบนะครับที่เป็นเหรียญวาระนะครับจะเป็นพระเศียรตรงหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ครับ นี่ครับผมจะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับ ก็เป็นรูปแบบเดียวกันหมดนะครับนี่นะครับนี่นะครับไม่ได้มีความแปลกความพิเศษอะไรเลยนะครับอ่ะนะครับทีนี้มาดูครับในคลิปนี้แหละนะครับผมก็จะนะครับมานะครับประกาศรับซื้อนะครับก็ ถามว่านะครับถ้าเป็นเหรียญ5 บาทล่ะนะครับหัวตรงเหมือนกันไหมหัวตรงเหมือนกันครับนี่ครับแบบนี้ครับ นี่นะครับพระเศียรตรงแบบนี้ครับ ทีนี้ครับมาดูรูปแบบเหรียญที่มีราคารับซื้อนะครับ สองเหรียญนี้นะครับมีเหรียญหนึ่งนะครับที่นักสะสมเขารับซื้อ ราคาเล่นกันนะครับก็สูงสุดนะครับที่รับซื้อประมาณ 1,000 บาทนะครับถ้าสวยๆอาจได้ถึง 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะถามว่าแบบไหนนะครับคือแบบนี้เหรียญนี้นักสะสมรับซื้อนะครับอ่ะมาดูรูปแบบว่ารับซื้อเป็นแบบไหน นี่ครับปกตินะครับก็นะครับผมเอาจับใส่มือแล้วก็หมุนให้ FC ทุกท่านได้ดูแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นพระเศียร ตรงอ่ะแต่เหรียญนี้ครับเป็นพระเศียรสลับครับถ้าเป็นแบบเหรียญนี้ ใครมีผมยินดีรับซื้อนี่ครับ นี่ครับพระเศียรกลับ ถ้าใครมีพระเศียรกลับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทขอกลับเป๊ะนะครับกลับแบบเป๊ะๆเลยนะครับกลับเป๊ะนะครับถ้ากลับแบบนี้ล่ะเอียงๆแบบนี้ยังไม่เป๊ะ 100% นะครับเอียงแบบนี้ราคาลดหลั่นลงมานะครับอาจจะได้400นะครับ500ประมาณนี้นะครับ พระเศียรขวางอาจจะได้300หรือ200นะครับแต่ถ้าเอียง ยังไม่ถึงขวางนี้ยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อนะครับอ่ะ คือราคาเล่นกันนะยังไม่แพง ที่ไม่รับซื้อนะครับเพราะเหตุว่าราคาเล่นกันยังไม่แพงนะครับตอบชัดๆนะครับขอขวางขึ้นไป ขอขวางขึ้นไปนะครับมาแบบนี้ มาแบบนี้นะครับแบบนี้รับครับผมรับครับ นะครับก็หวังว่า FC ทุกท่านจะเข้าใจนะครับถึงรูปแบบของเหรียญในคลิปนี้ว่าเหรียญไหนที่นะครับผมได้รับ เหรียญ5 บาทก็เหมือนกันครับขอเป็นพระเศียรกลับมาเลยนะครับขึ้นไปนะครับพระเศียรกลับถ้าเกิดในเหรียญ5 บาทผมรับซื้อ ขั้นต่ำ 1,500 บาท เพราะว่าผมนะครับยังไม่เคยเจอ พูดง่ายๆก็คือพบเจอยากนั่นเองครับ ก็หวังว่า FC นะครับใหม่ที่เข้ามาจะฟังคลิปแล้วเข้าใจนะครับ ค่อยๆฟังนะครับ เดี๋ยวความเข้าใจก็จะตามมา เมื่อท่านเข้าใจตามมาแล้วนะครับ ความชำนาญความเก่งนะครับ ก็จะตามมาอีกเหมือนกันนะครับ คลิปนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ